ไหมลูก
ใช่หนูเหรอ
ใช่อ่ะเดี๋ยวนี้เปิดเทอมแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วเท่าไหร่อ่ะไหนบอกมาสิ
เออแต่ว่าอย่าลืมแล้วไปกินยูลูกชิ้นปลาของแม่หนูด้วยนะ
หนู หนูจะบอกกับครูก่อนว่า อ่ะได้เดี๋ยวครูไปกินลูกชิ้นปลาที่เยาวราชใช่ไหมคะชื่อร้านอะไรนะโปรโมทนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า ตอน
ชื่อร้านอะไรนะคะ
ลูกชิ้นปลา
ยูยูยูลูกชิ้นปลาใช่ไหม ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวครูไปกินนะ
ยู สระอูยู
ยูสระอูยูโอเคยอสระอูยู
ไม่ใช่
เนาะ
ยู
อ่ะ
ลูกชิ้นปลาเยาวราช
ยูชินไปเยาวราชจากที่หนูเรียนมาเนี่ยหนูท่องสูตรคูณได้แล้วใช่ไหมได้แล้วนะ ทำอะไรได้บ้างละบวกลบคูณหารเป็นไหม เป็นนะบวกลบคูณหารได้นะ โจทย์ปัญหาทำได้นะ โอเคอ่ะไหนพูดภาษาอังกฤษโชว์สิ
My name is Vicky.
อ้าวอะไรอีกอะไรอีกขอแบบประโยคเด็ด
I see you got a P R C
<laughs>
รู้จักเพลงนี้ไหมอ่ะ
อ๋อไม่รู้จักค่ะ อ่ะไม่เป็นไรค่ะ ไหน
ดูมาจาก YouTube เพลงนี้ดังมากเลย
จริงเหรอไม่รู้จักเลย ครูนี่เอามากอ่ะโอเค
ใช่ I see you W R T R C
โอ้สุดยอดมากเต้นเป็นด้วยนะเรา อืมนี่จะบอกว่า จะบอกว่าครูดีใจนะที่ได้สอนเอวาลูกเอออย่าลืมครูนะ อย่าลืมครูเปล่าไม่ลืมใช่ปะจำได้ไหมครูกวาง
ไม่มี ไม่มี
ครูชื่ออะไร
ไม่ได้ลืมหรอก
ครูชื่ออะไร
คุณครูกวาง
ครูกวางอะไรคะ
ครูกวางเรียนเดียวกันยุทธศาสตร์
<laughs> โอเค โอเคน่ารักมากเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กวางก็มาประชาสัมพันธ์คอร์สนิดนึงนะคะ ว่าตอนเนี้ยทาง คณิตศาสตร์ครูกวางเรนเดียค่ะ ว่ามีคอร์สอะไรบ้างที่น่าสนใจใหม่ๆเนอะตอนนี้ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาได้นะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนเนาะตอนนี้กวางรับเป็นเรียนออนไลน์นะคะ